วิธีสมัคร Binance เว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ เว็บ Binance นะฮะเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันนะฮะสามารถเทรดได้ทั้ง2ที่เลย ไม่ว่าจะเทรดในเว็บไซต์ ผ่านทางคอมนะผ่านทางมือถือ หรือว่าคุณจะเทรดในแอปพลิเคชัน Binance ก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งข้อดีของ Binance เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆครับ ข้อที่ 1 ก็คือค่าธรรมเนียมเนี่ยจะถูกกว่า 1 ใน 3 ของ วงการเทรดนะครับผมแบบคือค่าธรรมเนียมเราจะโดนถูกมากเวลาสมมติซื้อขายเหรียญนะฮะถ้าที่ไทยเนี่ยก็คือ อันนี้จะถูกกว่า 1 ใน 3 ของที่ไทยเลยครับอันนี้ก็คือ ข้อที่1นะฮะข้อที่2ครับข้อดีก็คือมีเหรียญให้เลือกซื้อมากมายนะฮะกว่าที่อื่นกว่าในไทย ก็คุณสามารถซื้อเหรียญได้หลากหลายกว่านะครับแล้วก็ข้อที่3ครับมีอัตราการซื้อขายในแต่ละนาทีแต่ละวินาทีเนี่ย volume ก็คือมีคนเข้ามาซื้อขายในเว็บเนี่ย ในเว็บของ Binance เนี่ยในแอปของ Binance เยอะมากกว่าเมืองไทยครับก็คือจะทำให้คุณมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะฮะเพราะว่ามีคนเข้ามาโยนมันเหมือนแบบถ้าเห็นภาพไม่ง่ายคือมันมีคนโยนเงินเข้ามาในระบบเยอะซื้อขายกัน ระบบมันเยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้คุณสามารถทำเงินได้เยอะขึ้นแล้วก็มีเหรียญให้เยอะด้วยคนก็มีโอกาสซื้อเหรียญที่หลากหลายคุณก็จะมีโอกาสที่จะลงทุนกับเหรียญที่หลากหลายแล้วก็ทำเงินในหลากหลายรูปแบบได้ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาคุณไปสมัครนะครับซึ่งจะสอนสมัคร จริงๆมันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆครับจริงคุณสามารถสมัครได้หลายวิธีครับแต่วันนี้ครับวิธีนี้ที่ผมจะโฟกัสไปก็คือจะสอนคุณสมัครในเว็บไซต์ซึ่งคุณสามารถทำตามผมได้เลยครับโดย คุณจะเห็น top comment ของวิดีโอนี้จะมีลิงก์นะฮะ นั่นคือลิงก์ที่ผมทำเอาไว้แล้วคุณกดปุ๊บก็จะเด้งไปสู่หน้าเว็บไซต์และคุณสมัครตามขั้นตอนที่ผมจะทำต่อจากนี้หรือคุณจะกดชื่อคลิปนี้ก็ได้พอกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมามันจะมีผมจะเขียนว่าให้เข้าลิงก์เพื่อสมัคร Binance นะคุณกดตรงนั้นก็จะเข้าไปสมัคร Binance พร้อมกับผมทำตามผมได้เลยครับซึ่งคุณจะเข้าในอะไรก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยวิธีนี้สามารถทำได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือครับแต่นี่ผมโชว์ในมือถือนะฮะก็สามารถทำได้เลยนะครับอันดับแรกครับผมจะพาคุณเข้าสู่เว็บไซต์ซึ่งคุณสองคุณเนี่ยไม่ต้องเข้าตามผมตรงนี้คุณกดที่ top comment วิดีโอนี้กดปุ๊บก็จะพาคุณเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับโอเค ของผมเนี่ย ของผมจะเข้านะฮะ Binance นะครับผม .com นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ พิมพ์ผมเข้ามาแบบนี้พอคุณกดของคุณเนี่ยคือคุณกดอย่างที่ผมบอกกดลิงก์ที่อยู่ top comment ด้านล่างนะอันนี้ผมกด register พอคุณกดลิงก์ที่อยู่ top comment ด้านล่างของผมเนี่ยมันจะพาคุณมาสู่หน้าสมัครเลยคุณไม่ต้องมาเข้าเสียเวลาเข้าแบบผมนะครับอันนี้ผมเสียเวลามากนะฮะโอเคอันนี้เขาก็จะบอกนะครับผมว่าให้คุณสมัครซึ่งการสมัครเนี่ยก็จะ มีหลายแบบครับ อันนี้มีอีเมล มี mobile อะไรนะครับผมสมัครด้วยอีเมล คือมันสมัครด้วยอีเมลก็ได้ มือถือก็ได้นะครับ แนะนำครับมันจะต้องสมัคร ด้วยอีเมลนะฮะอีเมลก็ได้เบอร์โทรก็ได้ได้ทั้งคู่ครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะยืนยันตัวตนด้วยเมลกับมือถือทั้งคู่เพื่อความปลอดภัยเพราะอันนี้มันการเงินไงมันต้องผูกกับความปลอดภัยในมือถือของคุณด้วยครับ ซึ่งการสมัครสมาชิกครับคุณสามารถเลือกได้2อย่างจะใช้อีเมลหรือว่ามือถือนะครับ ในที่นี้ครับผมจะใช้อีเมลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือคุณสามารถผูกกับเบอร์มือถือได้อีกนะครับเพื่อให้ Binance บัญชีของคุณเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับซึ่งการตรงนี้ครับให้คุณดูตรงนี้นะครับก็คืออีเมลการกรอกอีเมลเนี่ยแนะนำนะครับจริงๆใช้เมลอะไรก็ได้แหละแต่ว่าแนะนำเป็นใช้ Gmail ดีกว่านะฮะก็อันนี้แล้วแต่คุณนะครับผมแต่ Gmail เนี่ยมันสามารถอันนี้เท่าที่ผมรู้นะก็คือมันล็อก ความปลอดภัยได้นะครับใครใช้ Hotmail อะไรก็มาเล่าให้ฟังได้ Hotmail Outlook อะไรเงี้ยก็มาลองเล่าให้ฟังได้ครับมันมีอะไรเมลอื่นๆเนี่ยลองมันมีอะไรปลอดภัยไหมก็ลองเล่าให้ผมฟังได้นะครับแต่ในกรณีเนี่ยผมมาใช้ Gmail ซึ่ง Gmail นะฮะก็ คุณสามารถสมัครได้ผมมีทำคลิปเอาไว้อยู่เยอะแยะมากมายครับ ก็คุณสามารถกดดูที่ชื่อคลิปนี้แล้วมันจะมีคลิปแนะนำนะครับไปดูคลิปสมัคร Gmail ก็ได้ถ้าไม่มีนะครับ โอเคในกรณีผมมีสมมุติว่าทุกท่านมี Gmail แล้วนะครับก็ใส่ Gmail จากนั้นเนี่ยให้ใส่รหัสผ่านการใส่รหัสผ่านผมแนะนำนิดนึงครับก็คือเขาให้กรอกนะฮะตัวอักษรอย่างน้อย1ตัวนะครับ ขออภัยครับเขาให้กรอกตัวเลข1ตัวแล้วก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เนี่ย1ตัวแล้วก็รวมกันทั้งหมดเนี่ย8ตัวนะกรอกตามนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกเสร็จแล้วผมกรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาขั้นตอนต่อไปกันครับ หลังจากที่ผมกรอกอีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเรื่อง password นะฮะก็คือคุณต้องกรอกตัวเลข1ตัวแล้วก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่1ตัวแล้วก็รวมกันเนี่ยตัวอักษรกับตัวเลขผสมกันนะฮะรวมกันอย่างน้อยสุดก็คือ8ตัวนั่นเองครับจะมากกว่า8ตัวก็ได้นะฮะตรงนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วพอใส่เสร็จครับ ให้คุณติ๊กถูกตรงนี้นะครับ I have read แต่นี้เขาติ๊กให้อยู่แล้วนะฮะก็ติ๊กไปได้เลยนะฮะเนี่ยจริงติ๊กเนี่ยติ๊กถูกเข้าไปนะพอติ๊กถูกเสร็จกด create account แปลว่าสร้าง รหัสนะครับผม create account สร้างรหัสนั่นเองครับกดครับสร้างรหัสครับ กดเข้าไปพอกดปุ๊บตรงนี้เขาจะให้คุณดูความปลอดภัยโดยการที่คุณเลื่อนตรงนี้นะเลื่อนให้มาอยู่ตรงนี้นะครับให้มันชนกันแบบนี้นะครับ นี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะไปช้าๆไปเรื่อยๆครับเลื่อนเสร็จครับตรงนี้เขาจะถามเรื่องอีเมลนะครับผมก็คือให้กรอก เขาบอกว่าให้ใส่รหัสที่จะส่งไปที่อีเมลที่ผมใส่ไป ทีนี้เนี่ยผมต้องไปที่เมลของผมครับเพื่อกรอกรหัส6ตัวเดี๋ยวไปดูที่อีเมลกันครับ ขณะนี้ผมกำลังอยู่ที่อีเมลที่เขาส่งมาเมื่อกี้นะครับผมจะ Copy นะฮะตัวเลขตรงนี้นะครับ 6 ตัวเพื่อ ให้ถูกต้องนะครับคุณก็ Copy ตรงนี้ไปเลยนะครับจำไว้ก็ได้นะฮะก็คือเขาบอกว่าอย่าให้ password กับใครนะครับแล้วก็อย่าติดคือพูดง่ายๆคือคุณอย่าบอกข้อมูลส่วนตัวของคุณกับใครนะฮะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับโอเค Copy ให้เสร็จเรียบร้อยหลังจาก Copy ตัวเลขเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาตัวเลขตัวนี้ไปใส่ในเว็บไซต์ Binance ที่เราทำกันนะครับเข้าไป ที่เว็บไซต์ Binance แล้วกด ค้างตรงนี้ก็ได้นะครับกดค้างไป แล้วคุณก็กดวางลงไป นะฮะ วางเข้าไปพอวางเสร็จครับก็ตรงนี้เขาขึ้น success ให้เลยเรียบร้อยก็คือสำเร็จแล้วก็คือกรอกเลขที่มาให้ทางอีเมลอันนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนการยืนยันนะครับว่า คุณเป็นเจ้าของอีเมลนี้จริงเพื่อทำการสมัครนั่นเองครับ พอมาสู่หน้านี้แล้วครับก็อันนี้คือเป็นการสมัคร Binance เรียบร้อยแล้วนะ แต่การสมัคร Binance เนี่ยมันจะต้องมีการยืนยันตัวตนอะไรด้วยครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะ พาคุณไปทำเพิ่มเติมนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะยืนยันตัวตน Binance เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ต่อไปเราจะทำการยืนยันตัวตน Binance โดยหลังจากนี้ครับเราจะเข้า คำว่า Dashboard ตรงนี้คุณเห็นไหมครับ Dashboard ซึ่งการจะเข้า Dashboard เนี่ยเข้าได้ 2 ที่ 1 ก็คือที่ผมบอกแล้วก็คือ go to dashboard ตรงนี้กับ 2 คือคุณกดรูปคนตรงนี้แล้วจะมี Dashboard กดเข้าตรงนี้ก็ได้ครับทีนี้เนี่ยผมจะกดให้ดูตรงข้างหน้าละกันเข้า go to dashboard ตรงนี้กดเข้าไปครับ นี่คือหน้า dashboard นะครับพอหน้า dashboard เข้ามาครับหน้า dashboard ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้เลยครับก็จะเป็น เมลของคุณอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มี verify account นะครับอันนี้ก็เขาจะบอกว่า คุณจะทำให้คุณทำการใส่ระบบความปลอดภัยนะครับเป็น Google Verification นะครับหรือ Google Authentic นะครับผมหรือว่าจะใช้ Phone Verification นั่นคือการยืนยันตัวตนคุณเนี่ยด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้เขาเตือนทีหลังดีกว่าแล้วผมจะให้ดูตรงนี้มันจะได้เห็นภาพชัดนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนทั้งหมดขั้นตอนที่คุณต้องทำครับมี3ขั้นขั้นแรกคือสมัครสมาชิกซึ่งเราทำกันไปเรียบร้อยแล้วขั้นที่2คือ 2FA ในที่นี้ก็คือคุณสามารถยืนยันตัวตนในใช้เบอร์มือถือก็ได้ขั้นตอนที่3คือ Deposit Fund นี่ก็คือฝากเงินเข้าไปนะครับเรามาขั้นตอนที่2ครับเราทำการยืนยันตัวตนในคลิปนี้นะครับกดนะครับ Verify นะครับผมกดเลยครับพอกดครับเขาก็จะขึ้นมาหน้าเมื่อกี้นะครับผมก็คือหน้าที่เมื่อกี้เขาเด้งมาเตือนเราใช่ไหมครับแล้วพอเรากด Remind me later พวกมันก็จะออกมากดใหม่ที Verify ทีนี้เราจะกด ยืนยันตัวตนด้วย Phone Verification ในที่นี้ก็คือมือถือนั่นเองกดไปเลยครับ Phone Verification พอกดไปเสร็จครับเขาก็จะให้ใส่เบอร์มือถือครับในตอนนี้ครับคุณก็ดูครับคุณจะใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์ให้เรียบร้อยครับ หลังจากคุณใส่เบอร์เสร็จนะครับซึ่งเบอร์เนี่ยคุณก็เลือกประเทศให้ถูกต้องนะครับก็คือประเทศไทยก็คือบวก66นะครับลองเลือกดูนะครับผมอันนี้คือเขาเลือกให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลือกให้ถูกต้องว่าจะเป็นรหัสอะไรนะครับอันนี้มันเลือกมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปนั่งปรับอะไรแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเขามีประเทศเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราเลือกประเทศไทยครับก็กด ไทยไปแล้วเราเลือกแล้วนะครับแล้วผมก็กรอกเบอร์ไปแล้ว ก็ บวก6เนี่ยมันตัวแทนของเลข0นะครับก็ไม่ใส่0ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้นะครับผมโอเค SMS Verify Code ครับเราจะเอาโค้ดที่เขาจะส่งมาในมือถือที่เรากรอกไปตรงนี้ก็กด get code ตรงนี้นะคุณจะต้องเอาโค้ด2ที่นะก็คือเอาโค้ดจากมือถือแล้วเอาโค้ดจากอีเมลที่เราใส่ไปในช่วงตอนแรกที่สอนสมัครนะครับ กด get code ด้วยมือถือกดไปและกด get code ด้วยอีเมลนะฮะ เราจะกรอก2อัน ไปเลยนะฮะ ทีนี้รอข้อมูลนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วผมจะกรอกให้เสร็จนะครับ โอเคแต่เดี๋ยวเราจะมากรอกกันนะครับ ผมจะกรอกข้อมูล2ที่นะครับข้อมูลอันแรกครับผมจะใส่ของ SMS ในมือถือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ว่าเป็นเลขอะไรนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันปลอดภัยแน่นอนนะผมจะใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เสร็จครับต่อไปครับจะให้ใส่ของอีเมลก็ไปเปิดอีเมลของเราการที่เราทำเอาไว้นะครับ ผมจะไปเอาโค้ดจากอีเมลนะครับ ก็เปิดเข้ามาที่อีเมลนะฮะเข้าเมล ที่มานะครับพอเมลมาปุ๊บก็ให้ใส่รหัส6ตัวไปนะครับก็ก๊อปเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราก๊อปกันไปช่วงแรกนะครับ ก๊อปตรงนี้ไปนะฮะอันนี้เราก๊อปเสร็จเรียบร้อยพอก๊อปเสร็จนะครับก็เอารหัสนี้ไปกรอกตรงช่องเมื่อกี้นะครับ ช่องตรงนี้นะฮะก็กดวางลงไป พอวางเสร็จเขาก็ submit ให้เรียบร้อยเลยนะฮะระบบเขาดีมากๆเลยครับในนี้เขาก็บอกว่า ก็คือการเชื่อมนะฮะก็คือระบบความปลอดภัยเนี่ย ของเบอร์โทรศัพท์ของคุณกับบัญชี Binance เนี้ยสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับ back to security กลับไปสู่ความปลอดภัยนะครับ พอกลับมาสู่ความปลอดภัยครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะดาวน์โหลด สักครู่หนึ่งครับ อันนี้ก็คือบางทีระบบการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยเน็ตแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับบางท่านก็จะเร็วบางท่านก็จะช้านะครับอันนี้ พอเรา back to security ปุ๊บเขามีขั้นตอนให้ทำต่อเนื่องเลยครับ ก็คือเมื่อกี้เราได้ทำการทำระบบความปลอดภัยกับ Binance แล้วก็คือเราทำเบอร์โทรศัพท์นะผูกกับบัญชี Binance อันนี้แล้วนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า two factor authentication นะครับ 2FA หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะใช้ Google ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราใช้เบอร์มือถือมันสะดวกง่ายนะครับผม ก็อันนี้เขาก็จะติ๊กถูกเวลาทำแล้ว ต่อไปที่ต้องทำอีกอันหนึ่งและสำคัญมากครับ ก็คืออันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 ไม่เป็นไร แต่อันที่2เนี่ยสำคัญมากคือ identity verification หมายความว่าการระบุตัวตนของคุณยืนยันตัวตนของคุณนะฮะ เราจะยืนยันตัวตนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันหลักๆที่คุณต้องเตรียมเนี่ยคือบัตรประชาชนแล้วก็ใบหน้าของคุณที่หล่อเหลาแล้วก็สวยสวยงามนะครับ ก็ได้หมดเลยนะ ผู้ชายก็หล่อนะ ผู้หญิงก็สวยนะครับ โอเค ตามนั้น โอเคไปครับ กด identity verification กดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการยืนยันตัวตนของเรานะฮะ โดยใช้ใบหน้ากับบัตรประชาชนครับ ก็กดเสร็จครับ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้หน้าก็จะดาวน์โหลดนะฮะ ก็จะมาสู่หน้านี้ครับ เขาจะเขียนว่านะครับผมจะให้ดูนะฮะ เขาจะเขียนว่า personal verification คือการยืนยันตัวตนส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าให้เลือกประเทศของคุณนะครับ บอกว่า confirm your residential country here ก็คือบอกว่าประเทศของคุณเนี่ยยืนยันว่าประเทศคุณที่ไหนนะครับผมนะครับเพื่อตัวคุณนะครับกด next นะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าคุณไม่ใช่ประเทศคนไทยนะครับ ก็เลือกอะไรก็ได้แต่จริงๆเราอยู่ประเทศไทยนะครับ อันนี้ประเทศเยอะเลย เราประเทศไทยเราก็เลือกคนไทยไปนะครับโหนี่เยอะเยอะเลย เยอะเลยนะครับ เราไทยไปก็ค้นหานะครับ THAI นะฮะเขาก็จะขึ้น Thailand Thailand ไทยนะกดเข้าไป พอกดเข้ามาครับ ก็จะมาสู่หน้านี้ครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยจะแบ่งหลักๆ แล้วเนี่ยเป็น 3 แบบนะครับ อันแรกเนี่ยคือแบบ basic ก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่แบบว่าจะสามารถทำแบบ basic ได้คือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ rate เนี่ยก็คือ crypto limit ก็คือไม่มี limit นะฝากไม่มี limit นะครับ review time ก็คือ 1 day นะฮะ แล้วต่อมาครับเมื่อกี้ basic นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นนะฮะ intermediate นะครับ ก็สูงขึ้นมาหน่อยครับ เป็น most popular ก็จะบอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือมี government ID นะครับโอ้ facial verification นะครับ all basic requirement นะครับ อันนี้ก็คือหลังจาก after basic ก็มี basic ก่อนถึงจะทำได้แล้วอันต่อไปครับ ก็คือเป็นแบบ advanced เลยนะฮะ อันนี้คือแบบ advanced มากคือ requirement ก็คือเป็น all intermediate requirement นะครับ แล้วก็ proof of address นะฮะ โอเค อันนี้เราจะใช้แบบ basic นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลื่อนมาสู่ basic แล้วกด verify now ตรงนี้นะฮะ verify now ตรงนี้กดไปพร้อมกันกดครับ พอกด verify now ก็รอสักครู่นะครับ เขาก็จะมาแบบนี้ครับ ก็ให้เลือกชาตินะในที่นี้เนี่ยเลือกประเทศไทยก็เลือกไปแล้ว เลือกเสร็จครับ ก็จะให้ใส่ชื่อ นามสกุลและ middle name นี่คือชื่อกลาง ชื่อนามสกุลชื่อกลาง และวันเดือนปีเกิดครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้เสร็จนะครับ ผมได้ทำการกรอกชื่อของผมและนามสกุลผมเรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงใส่วันเดือนปีเกิดของผมด้วยนะ ชื่อก็ใส่ช่อง first name ไป last name ก็นามสกุลนะ middle name เนี่ยไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ เป็นชื่อกลางนะฮะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดใส่ครบแล้วนะครับ กด continue ตรงนี้กดนะครับ กด continue กดครับ หลังจากกด continue เสร็จเขาจะให้ใส่ที่อยู่นะเดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ให้ถูกต้อง พอผมใส่เสร็จเดี๋ยวมาต่อกันครับ หลังจากที่ผมใส่ที่อยู่แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือกรอกที่อยู่เป็นบ้านเลขที่ของคุณนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์ของคุณ แล้วก็ใส่เมืองที่คุณอยู่ เช่นเป็น จังหวัดอะไรกระบี่เชียงใหม่นะครับ เชียงรายอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ พอใส่จังหวัดใส่ทุกอย่างที่อยู่ของคุณเสร็จเรียบร้อยครับ กด continue ครับ กดครับ พอกด continue ครับ เขาก็บอกว่า basic verification เนี่ยได้ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะไปต่อเลยนะฮะ ไปยืนยันตัวตนต่ออีกขั้น ก็คือยืนยันตัวตนแบบ upgrade to higher นะครับ เมื่อกี้ที่เราเล่าไปเห็นไหมครับ เรากด upgrade to higher เพื่อไปอัปเกรดต่อไปได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้ากดตกลงแล้วเนี่ยมันจะพาไปสู่หน้าแรกนะครับ แล้วเขาก็จะพามาต่อนะ กดตกลงไปก่อนดีกว่า แล้วเพื่อจะให้คุณเห็นภาพทั้งหมดนะครับ พอตกลงปุ๊บเนี่ยตรง basic เนี่ยเขาจะบอกว่าคุณได้ทำการ verify แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปในขั้นต่อไป ขั้นต่อไปก็คือเราต้องทำการสแกนใบหน้าของเรานะ อันนี้คือบอก basic เราทำได้แล้วต่อไปครับ เราจะมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้จริงมันกดต่อมาได้เลยนะ แต่ผมจะให้คุณเห็นภาพ อันนี้เราจะมา intermediate นะครับผมเพื่อจะ facial verification ก็คือ การยืนยันตนด้วยใบหน้าต่อ เมื่อกี้เราสถานที่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสถานที่บ้านอะไรพวกนั้น อันนี้คือใบหน้านะครับ แล้วก็ government ID ก็คือเป็นบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชน แล้วก็ all basic requirement ก็คือทุกอย่างที่ต้องมีอยู่แล้วก็คือทั่วไป ตรงนี้นะครับเราจะยืนยันตัวตนต่ออันนี้เขาบอกว่าสามารถฝากได้โหต่อวันเนี่ยก็ 50K US โอ้เยอะมากนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือเป็นบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับโอเค พอเสร็จครับ ตรงนี้ครับก็กดเราพร้อมแล้วที่จะทำการยืนยันตัวตนแบบสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนแล้วก็กดตรงนี้ครับ verify now กดครับ พอกด verify now ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะพาคุณมาสู่อีกหน้าหนึ่ง รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า government จะถามเราว่านะครับ เราอยู่ในประเทศไหนนี่เราก็อยู่ประเทศไทยนะครับ คุณอยู่ประเทศไหนก็ใส่ไป ในกรณีเนี่ยเขาจะมีให้เลือก 2 รูปแบบ 2 อันนะครับยืนยันตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ หรือจะยืนยันตนด้วยพาสปอร์ตนะ ถ้าคุณจะเอาแล้วก็มีอันนึงด้วย driver license ก็คือบัตรใบขับขี่นะครับ จะเอา พาสปอร์ตก็กดตรงนี้นะครับ คุณจะเอาใบขับขี่ก็เลื่อนมากดด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะกดมา แต่อันนี้ที่เนี่ยผมจะใช้บัตรประชาชนนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยมีอยู่แล้ว โอเค ก็กดตรงนี้ครับ government นะฮะ issue ID card นะครับ พอกดเรียบร้อยชัวร์แล้วจะเอาบัตรประชาชนก็กด continue ครับ หลังจากกดเลือกบัตรประชาชนครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่า เป็นการอัปโหลดภาพนะฮะบัตรประชาชนของคุณ แล้วเขาก็จะมีวิธีการเขาบอกว่าต้องเป็นภาพเต็มๆ เห็นบัตรประชาชนของคุณเต็มๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไม่ตัดด้วย ไม่เบลอ แล้วก็ไม่มีแสงสะท้อนนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ยเอาบัตรประชาชนของคุณเป็นแบบขนาดเต็มไซส์นะครับ ไม่แต่งไม่ลดขนาด นะฮะก็เป็น สีปกติอะไรนะครับ ไม่ได้แต่งสีอะไรนะครับ ก็คือเอาตามธรรมชาติครับเดิมๆเลยหาที่สว่างๆไหนแล้วถ่ายนะครับ สามารถอ่านได้นะครับ ได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็สีเนี่ยก็คือเป็นปกติ ไม่มีสีดำไม่มีสีขาวในภาพไม่ใช่ภาพขาวดำนะครับ แล้วก็ไม่ได้การเป็นภาพปรับแต่งมานะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำการ อัปโหลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้ทำการอัปโหลด ซึ่งผมก็ว่ามันง่ายดีนะครับ คุณก็ไปถ่ายในมือถือของคุณนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดเข้าไปนะฮะ ถ้าเป็นบางทีมันถ่ายสดเนี่ยบางทีเราไม่ได้ภาพที่คมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ การที่เรา อัปโหลดจากในเครื่องนะฮะก็คือนั่นนะครับต่อจากนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพในมือถือของผมนะครับพอถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะอัปโหลดให้ดูกันครับ ผมได้ทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้ากับด้านหลังแล้วนะครับ ซึ่งเห็นช่องแรกนี้ไหมครับ ช่องนี้คือด้านหน้านะครับ upload front page ก็คืออัปโหลดด้านหน้า upload back page ก็คือด้านหลังนะครับผมจะอัปโหลดทั้ง 2 แบบเลยนะครับ โดยการกดที่ตรงนี้เลย กดปุ๊บ เขาก็จะให้เราเลือกภาพที่อยู่ในเครื่องมือถือครับผมจะเลือกให้เสร็จเรียบร้อย เลือกนะครับด้านหน้าและกดเสร็จสิ้นไป อันนี้เขาก็จะอัปโหลดแล้วก็จะเลือกด้านหลังนะครับ แล้วก็กดเลือกแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นรูปของเรานะให้เราเห็นชัดๆนะครับ พอเป็นรูปของเราแล้วดูแล้วว่ามันชัดแน่นอนมันคือตัวคุณมันโอเคแล้วเขาก็จะเช็คแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูแล้วมันเบลอมันอะไรเงี้ยก็อัปโหลดใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมโอเคแล้วนะครับ ก็กด continue ครับ กดครับ พออัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังและกด continue มาแล้วครับ ก็จะพามาสู่หน้านี้ หน้านี้คือเขาจะให้ take selfie photo คือถ่ายหน้าของคุณครับ นี่คือตัวอย่างการถ่ายหน้าครับ ก็คือทำหน้าตรงๆ นิ่งๆ หน้าธรรมชาติหน้าเดิมๆนะฮะไม่มีการแต่งหน้าให้ตาเปิดนะครับผมแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยก็คือหน้าเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ภาพเนี่ยอยู่ตรงกลาง ให้ทำตามตัวอย่างที่ภาพที่เขาโชว์ตามนี้เลยนะครับโอเคนะ พอคุณถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ทำการถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วครับ พอถ่ายภาพเรียบร้อยเสร็จครับ คุณก็เลื่อนลงมานะครับ จะมีตรงนี้ครับว่าให้อัปโหลด Portrait Photo นะครับ ก็คือให้อัปโหลดภาพ ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีบอกภาพที่อัปโหลดได้ก็คือเป็นไฟล์ JPEG นะฮะ JPEG นะครับ แล้วก็ PNG นะฮะ ก็พยายามถ่ายภาพเป็นไฟล์เหล่านี้นะครับ โอเคผมจะกด อัปโหลดเลยนะครับกดอัปโหลด คุณก็ไปถ่ายภาพอะไรก่อนให้เรียบร้อยแล้วมาอัปโหลดนะครับ ได้เสร็จปุ๊บผมก็เลือกภาพและกดเสร็จสิ้น จากนั้นครับเขาก็จะทำการดาวน์โหลดภาพของเราเข้าไปในระบบนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบได้ทำการดาวน์โหลดอันนี้ระบบได้ทำการดาวน์โหลดภาพของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เช็คแล้วว่าถูกต้องครับ ก็กด continue ครับ กดเลยครับ continue กดเลยครับ พอกด continue ครับ ก็จะพามาสู่หน้านี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับก็คือเขาจะตรวจสอบว่าหน้าของคุณตามรูปเนี่ยกับหน้าปัจจุบันของคุณมันตรงกันหรือเปล่านะครับ เขาจะเป็นการยืนยันนะฮะว่ามันตรงกันไหมนะครับ โดยการที่ให้คุณเนี่ยเอาหน้าปัจจุบันเลยหาแสงดีๆครับ ให้คุณทำเนี่ยหลักเขาจะให้ทำ4อย่างนะครับ 1ก็คือไม่ใส่หมวกนะครับ 2ก็คือไม่ใส่แว่น 3คือไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับที่ภาพ แล้วก็4ก็คือ หาแสงที่เพียงพอนะ ถ้าเกิดคุณทำ4ขั้นตอนนี้แล้วไม่ใส่หมวกไม่ใส่แว่น ไม่แต่งภาพ แล้วก็หาแสงได้เพียงพอแล้วครับ คุณกดคำว่า continue ได้เลย แล้วเขาจะเปิดกล้องของคุณนะครับกด continue ไปพร้อมกันครับ เราก็จะขออนุญาตใช้กล้องนะครับ อันนี้จะเป็นขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่คุณใช้ครับ เปิดได้เบราว์เซอร์อะไรก็จะอนุญาตแบบนั้นเขาก็จะเปิดกล้องเข้ามานะครับ ให้เราอนุญาตในโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำหน้าให้ตรง แล้วก็กระพริบตาทีหนึ่งด้วย โปรดกระพริบตา กระพริบตา มองกล้องด้วย ครับ มองกล้องและกระพริบตาโอเค เขาบอกว่าเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเป็นการยืนยันเรียบร้อยว่าหน้าผมเนี่ยมันเป็นหน้าจริงนะฮะ ตัวจริงนะ ปัจจุบันด้วยนะครับ ไม่มีการแต่งรูปแต่อย่างใด รอโดยธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะครับ เขาบอก under review your advanced verification is under review นะครับ ก็คือ ตอนนี้เขากำลังไปทำการตรวจสอบนะ เพราะตรวจสอบแล้วเนี่ยมันผ่านอยู่แล้ว เพราะว่าหน้ามันเหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คุณก็ไปทำตามขั้นตอนนี้ พอเสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ โอเค พอกดโอเคเสร็จครับ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาสู่หน้า Verify นะครับ รอสักครู่ครับ เขาเริ่มทำการดาวน์โหลดหน้านี้อยู่นะฮะ ก็ พอดาวน์โหลดเสร็จครับ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ครับว่า immediately นะครับผม most popular เนี่ยก็คืออันนี้เนี่ยที่ทำการยืนยันตนด้วยบัตรประชาชนหน้าหลังแล้วเนี่ย แล้วก็ใบหน้าเนี่ย เขาบอกว่า verify ก็คือทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วครับ โอเค อันนี้เราก็ได้ทำการยืนยันตน 2 แบบเรียบร้อยทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะฮะ อันต่อไปขั้นที่3เนี่ย อันนี้เราไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้นะครับ เราขั้นนี้เราก็สามารถเทรดได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่ก็คือการยืนยันตัวตนและก็สมัครแอป Binance อย่างละเอียดนะครับ แค่นี้เองครับสำหรับสมัครบัญชี Binance และก็ยืนยันตัวตน Binance นะครับทำง่ายมากๆเพียงคุณทำตามผมทุกขั้นตอนนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณทำจริงๆนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทำแบบตั้งใจนะฮะ สามารถทำจริงๆแล้วเนี่ยจบ วิธีการทั้งหมดนะครับภายใน1นาทีก็สามารถทำได้หรือช้าหน่อยจะดูให้ละเอียดหน่อยก็3นาทีไม่เกิน5นาทีครับทุกท่านสามารถทำตามผมแล้วก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนครับที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยมันก็คือผมเจาะรายละเอียดมันก็เลยจะดูคลิปที่ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมเจาะทุกรายละเอียดเจาะทุกมุมอธิบายทุกจุดนะครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจที่มาที่ไปเหตุผลต่างๆนะครับผมพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ยพอเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะต้องปลอดภัยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมจึง อธิบายให้คุณอย่างละเอียดแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะลากันไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็มีจุดหนึ่งที่มีความเปลี่ยนไปครับหลังจากเราทำการยืนยันตน แล้วนะครับโดยการที่บอกที่อยู่เรานะครับสแกนบัตรใส่บัตรประชาชนนะครับ ภาพบัตรประชาชนหน้ากับหลังแล้วก็ ใบหน้าของเรารวมถึงแล้วก็โพสต์รูปใบหน้าแล้วก็รวมถึงสแกนใบหน้าของเราด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยตรง เขาขึ้นว่าไม่ verify ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยพอคุณกดตรงนี้นะกดตรงนี้พอกดปุ๊บมันจะเปลี่ยนว่าเป็น verify ตอนแรกตรงนี้ขึ้นว่าไม่ verify นะครับคือสีเหลืองเทาใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนสีเป็นสีออกเขียวๆนะเขียวฟ้าๆมิ้นๆหน่อยๆนะคืออย่างเงี้ยคือ verify ก็คือทำการสมัคร บัญชี Binance แล้วก็ยืนยันตัวตน Binance สำเร็จเรียบร้อยครับวิธีการเช็คก็คือเช็คแบบนี้ครับถ้าคุณขึ้นแบบนี้คือคุณทำตามคลิปนี้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือแบบนี้แล้วครับโอเคครับอันนี้ก็คือ แบบนี้นั่นเองครับยังไงถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์ลงมาสอบถามกันได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าเกิดว่า คุณงงอะไรก็จริงๆสามารถอีกช่องทางสามารถแอดไลน์มาสอบถามผมได้ครับเอาแล้วมีจุดหนึ่งครับ แนะนำก็คือเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่เป็น มีแท็บเมนูต่างๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับในส่วนนี้ครับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กด ไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจ ทรงชัย จิระชูพันธ์ สวัสดีครับ